สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคลิปนี้นะคะสาวเอ๋จะพาคุณผู้ชมมาทำดอกไม้จากลอตเตอรี่นะคะ ซึ่งลอตเตอรี่เราเหลือใช้เยอะนะคะ ตรวจก็ไม่ถูกรางวัลค่ะ จะมาทำดอกไม้ใส่กระทงธูปเทียนแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะสวยๆแบบนี้นะคะทำใช้ก็ได้ทำขายก็ดีนะคะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
มาค่ะ คุณผู้ชมมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้นะคะ ธูปเทียนนะคะ มัดรวมกันแล้วประมาณนี้นะคะ โดยใช้เทปใส่นะคะ มัดตัวนี้จะเป็นตัว ธูปเทียนสั้นนะคะ ซึ่งธูปสาวเอไม่มีตัวสั้นก็เลยตัดนะคะ คุณผู้ชมก็เลยเป็นรอยตัดนิดนึง มัดประมาณนี้นะคะ ใช้เทปใส่มัดนะคะ ถ้าเป็นธูปสั้นนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้อุปกรณ์ตัวที่หนึ่งนะคะ อุปกรณ์ตัวต่อไปของเรานะคะ ก็จะเป็นลอตเตอรี่นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ลอตเตอรี่ที่ตรวจแล้วไม่ถูกรางวัลนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ไม่ต้องเสียใจเรานำกลับมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ อุปกรณ์ตัวต่อไปก็จะมีกรรไกรนะคะ ไม้ลูกชิ้นนะคะ แล้วก็กาวลาเท็กซ์ที่เราแบ่งใช้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะคืออุปกรณ์ทั้งหมดของเรานะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เตรียมไว้ให้พร้อมนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เตรียมพร้อมกันแล้วเราก็มาเริ่มทำดอกกันเลยนะคะ คุณผู้ชม โดยเราจะใช้ลอตเตอรี่นะคะหนึ่งใบแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมพับครึ่งนะคะ พับลอตเตอรี่ให้ได้สองส่วนนะคะ จะเป็นส่วนไหนก็ได้ที่เราต้องการใช้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นสองส่วนนะคะ บางคนใช้เฉพาะส่วนตัวเลข บางคนใช้ส่วนที่เป็นรูปภาพนะคะ แล้วก็จะแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ ใช้กรรไกรหรือคัตเตอร์ก็ได้นะคะ คุณผู้ชมคะ แล้วแต่คุณผู้ชมต้องการสะดวกใช้แบบไหนนะคะ ด้านตัวเลขหรือรูปภาพนะคะ เพราะว่ามันมีสองลูกก็จะวาง กับพื้นหรือว่าจับขึ้นมาพับแบบนี้ก็ได้นะคะ แบ่งครึ่งเป็นสามเหลี่ยมในลักษณะนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ รีดให้เรียบนะคะ เป็นร่อง ทีนี้คุณผู้ชมอยากได้ฝั่งไหนก็ตามใจนะคะ จะรีดฝั่งไหนเป็นร่องหรือเป็นนูนก็ได้นะคะ ใส่ก็จะขอเปลี่ยนด้านนะคะ เอาเป็นด้าน ตัวหนังสือเป็นนูนนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นร่องนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เมื่อเราคลี่ออกนะคะ คุณผู้ชมขานี่ สายขอใช้ตัวนี้นะคะ เพื่อโชว์ความเป็นลอตเตอรี่นะคะ ก็จะพับครึ่งในลักษณะนี้ตามร่องเลยนะคะ คุณผู้ชมขา นี่นะคะ พับครึ่งให้ได้ตามร่องที่เราพับเมื่อกี้นะคะ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะคะ ใครถนัดซ้ายก็ซ้ายก่อน ใครถนัดขวาก็ขวาก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ รีดให้เรียบนะคะ นี่จะได้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้อีก นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ก็จะกลับด้านนะคะ เราจะกลับด้าน เอาสามเหลี่ยมมุมเล็กๆขึ้นนะคะ แล้วก็จะพับเหมือนเดิมอีกหนึ่งครั้งนะคะ เหมือนฝั่งที่แล้วนะคะ อ่า พับแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็พับเหมือนกันนะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ นี่เป็นสามเหลี่ยม แบบนี้นะคะ เป็นแหลมๆนะคะ คุณผู้ชมขา นี่นะคะ แล้วก็จะได้ดอกไม้หนึ่งกลีบนะคะ หนึ่งกลีบประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะใช้ทั้งหมด ห้ากลีบนะคะ คุณผู้ชมขา ห้ากลีบทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะคะ วิธีพับเราจะพับยังไงนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อ่า แล้วก็จะพับเป็นร่องแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้สาวเอ๋ใช้ความถนัดนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ก็เลยหยิบขึ้นมาพับบนอากาศเลยนะคะ <laughs> หยิบขึ้นมาพับบนอากาศนะคะ แล้วก็ อ่า นี่นะคะ พับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ตามร่องที่เรารีดไว้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ พับฝั่งซ้ายอีกทีนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ รีดให้เรียบนะคะ ให้เป็นร่องสวยงามนะคะ นี่เป็นมุมสามเหลี่ยมนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อ่า นี่นะคะ แล้วก็พับอีกมุมเล็กเป็นมุมหนึ่งนะคะ ซ้ายขวาเหมือนกันนะคะ นี่เราก็จะได้เสร็จเรียบร้อยกลีบที่สองนะคะ คุณผู้ชมขาประมาณนี้ค่ะ สองกลีบนะคะ ซึ่งเราก็จะใช้ทั้งหมด ห้ากลีบนะคะ คุณผู้ชมขาต่อหนึ่งดอกนะคะ เราจะใช้ห้ากลีบต่อหนึ่งดอกนะคะ อ่า ดอกนี้จะใช้พับทั้งหมด ห้ากลีบนะคะ คุณผู้ชมใช้ลอตเตอรี่สองใบครึ่งนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำการประกอบดอกนะคะ โดยใช้กาวลาเท็กซ์นะคะ แตะนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ทาบริเวณ อ่า มุมที่พับด้านเล็กนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ จะมาประกบกันนะคะ ให้ติดกาวนะคะ ซึ่งแต่ละกลีบจะมีด้านเล็กสองฝั่งซ้ายขวานะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็จะเอา อ่า ขวาที่เราทากาวติดกับฝั่งซ้ายของกลีบถัดไปเรื่อยๆนะคะ คุณผู้ชม ลักษณะนี้นะคะ นี่คือเราติดไปแล้วกลีบที่หนึ่งติดกลีบที่สองแล้วนะคะ เราก็จะมาทากาวกลีบต่อไปนะคะ ทำลักษณะนี้นะคะ ให้ได้ทั้งหมดห้ากลีบนะคะ คุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะ เราจะประกบกันแบบนี้นะคะ ให้สันของกลีบแต่ละกลีบเท่ากันนะคะ ดอกไม้ก็จะออกมาสวยงามค่ะ คุณผู้ชม อ่า กลีบที่สามเสร็จแล้วต่อด้วยกลีบที่สี่นะคะ ทากาวเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ประกบ อ่า สามเหลี่ยมฝั่งสั้น นะคะ แล้วก็ดูขอบระยะขอบสวยให้ให้เสมอกันนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็จะเรียบ ดูดีอีกแบบนึงนะคะ จะได้สี่กลีบ กลีบที่ห้านะคะ คุณผู้ชมต่อไปนะคะ กลีบที่ห้าเป็นกลีบสุดท้าย นะคะ ก็จะเอามาประกบกันเหมือนเดิมนะคะกลีบที่สี่กับกลีบที่ห้าประกบกันนะคะ ซึ่ง อ่าดอกหนึ่งเราจะใช้ทั้งหมดห้ากลีบนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเอากลีบที่หนึ่งกับกลีบที่ห้าใส่กันนะคะ ติดกันนะคะ โดยทากาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ อ่าเอาสันกลีบที่หนึ่งติดกับสันกลีบที่ห้าอย่างนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็รีดให้ติดกาวเลยนะคะ เราก็จะได้เป็นตัวกลีบดอกทั้งห้ากลีบแล้วนะคะ หนึ่งดอกเราจะใช้ห้ากลีบแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะอ่าเราก็จะพักรอให้กาวแห้งนิดนึงนะคะ เมื่อกาวแห้งแล้วเราก็จะนำดอกมารีดแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ใช้ไม้ลูกชิ้นรีดนะคะ ให้ดัดงอนแบบนี้ทั้งห้ากลีบนะคะ คุณผู้ชมค่ะ มันก็จะเป็นดอกไม้ที่อ่อนช้อยแล้วก็สวยงามแบบนี้นะคะ เบ่งบานนะคะ พร้อมที่จะประกอบใส่กับ ธูปเทียนของเรานะคะ ธูปเทียนลอยกระทงแล้วนะคะ คุณผู้ชมขานี่นะคะ ดอกสวยงามนะคะ ตัวนี้จะเป็นกลีบธรรมดาไม่มีเกสร เราจะใช้ ธูปเทียนของเราเป็นเกสรนะคะ แล้วก็จะทากาวตรงที่เป็นรูนะคะ เพื่อให้ติดกับก้านธูปนะคะ คุณผู้ชมขา เมื่อทากาวเสร็จแล้วเราก็จะนำธูปกับเทียนนะคะ ประกอบเข้าไปให้เป็นเกสรดอกไม้แบบนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ก้นเทียนก็จะไปชนกับกลีบดอกไม้ของเราพอดีนะคะ ลักษณะนี้นะคะก็จะได้ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ปักกระทงสวยๆนะคะ จากลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลนะคะ คุณผู้ชมค่ะสวยงามแบบนี้นะคะ ใครมีไอเดียดีๆก็สามารถนำไปตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ คุณผู้ชมไปใส่เกสรหลากสีสันสวยงามยังไงก็ได้นะคะ หากใครมีลอตเตอรี่เหลือใช้ก็นำออกมาทำแล้วก็โพสต์ขายได้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าเทศกาลลอยกระทงของเรานะคะ ดูดีๆก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบนึงนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ประหยัดนะคะ ไม่ต้องซื้อนะคะ แถมทำขายได้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อ่า มีรายได้จากลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัล แต่ข้อควรระวังก็คือตรวจลอตเตอรี่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมค่ะ <laughs> หากลอตเตอรี่ยังไม่หมดอายุนะคะ เผื่อถูกรางวัลนะคะ คุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะ สวยงามไปอีกแบบนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็นดอกไม้ธูปเทียนปักกระทงจากลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อ่า ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้สาวเอ๋ด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะจะได้มาสอนคลิปทำดอกไม้ในรูปแบบต่อๆไปนะคะ รูปแบบต่อไปก็จะทำดอกไม้จากลอตเตอรี่เหมือนเดิมนะคะเนื่องสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้สาวเอ๋ด้วยนะคะ คุณผู้ชมขอบคุณและสวัสดี
ค่ะ